ครับผมมีผักกาดขาวนะครับผมตัดตรงหัวออกนะครับผม แล้วก็ดึงออกนะครับ ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผม ตัดใหญ่ๆได้เลยครับ แล้วมาตัดนะครับผม ชิ้นใหญ่ๆได้เลยครับเพราะว่าเราผัดไปมันจะหดนะครับ ตัดเลยครับ โอเคครับแล้วใส่ตะกร้าไปล้างน้ำนะครับผม กระเทียมสับนะครับแล้วนำไปเจียวครับ ใส่น้ำมันนะครับผมเจียวไปเรื่อยๆครับ เปิดไฟค่อยๆครับ เจียวให้เหลืองนะครับผม เอาไว้แต่งหน้าครับ กระเทียมเจียวครับ แล้วเราจะใช้น้ำมันที่เจียวนะครับเอาไปผัดนะครับผม กาดขาวผัดน้ำปลานะครับผม เจียวให้เหลืองเลยครับ น้ำมันเจียวนะครับที่เราเจียวกระเทียมเจียว แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับน้ำปลานะครับน้ำตาลครับผม ง่ายๆครับผมรวดเร็วครับ ไปดูวิธีทำเลยครับ ครับผมกระทะร้อนนะครับใส่น้ำมันที่เรา ไม่ต้องเยอะนะครับผม ประมาณครับ ใส่ผักกาดขาวลงไปเลยครับ น้ำมันร้อนนะครับผม ผัดพอให้สลดนะครับผม ต่อไปน้ำปลานะครับ โรยข้างๆไปเลยครับผมน้ำปลาจะได้ไม่นั่นนะครับ น้ำตาลครับ นิดนึงครับ หอมนะครับได้กลิ่นน้ำปลาครับผม ผัดพอสลบนะครับผม ไม่ต้องใส่น้ำนี่ครับ ตักใส่จานได้เลยครับผม ง่ายๆครับ หอมน้ำปลานะครับผม ง่ายๆครับแค่น้ำปลากับน้ำตาลครับผม ง่ายครับ จากนั้นโรยกระเทียมเจียวครับผมที่เราเจียวไว้นะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับผม อร่อยครับ หอมน้ำปลานะครับผม เป็นเมนูง่ายๆนะครับผม ลองชิมน้ำนะครับ ไม่เค็มมากครับผมเพราะว่าน้ำผัก ที่อยู่ใน ผักนะครับผมมันออกนะครับผม รสชาติกำลังพอดีครับกลมกล่อมครับ ผัดน้ำปลานะครับผมง่ายๆครับผม ทำตามได้นะครับ ง่ายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อคอยเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ